วันนี้ โอ้โห อึ๊บ อ่ะพี่ก้อยไล่แมลงวัน มา สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำกันเถอะจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวตำบักหุ่งคือเก่าแหละแบบมื้อนี้แบบเผ็ดๆเลยมื้อนี้ ปลาแดกตอน
แดกตอน
มา
มา
พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้วก็ลุย เอาใคร อ่ะไว้ ลุยเลยนะ
เพราะเอาเป็นเพื่อนหนูเอง
<laughs> โอเค ของเผือดงัว น้อง
ไก่
ไข่
ไข่เจียวนะพี่น้อง
เอา
เอา ก็ข้าวต้องใจมือ
กินข้าวอ่ะ ยอดผักอีซึกพี่น้อง หรือว่ายอดบัก อีลำตะแดงบ่เนาะทางอีสานเนี่ย เผ็ดพี่น้อง
เยอะมากมาก
จึ๊ก
กินข้าวเวลากินข้าวข้าวต้องใช้มือ
ไปเลย พี่น้องปลาแดก ฉีกปลาแดกอีกแล้ว จนมาครั้งเนาะปลาแดกนี่เนาะกินได้คู่มือไว้ ฉีกปลาแดก กินกับเนี่ยลวก ตำบักหุ่งยุบเข้าไป บุ้ง
ก็ต้องใช้มือ
<laughs> นี่ก็ผักอีซึก กินกับตำบักหุ่งแซ่บพอดีเลย
ได้ ใช่ส้มตำไม่ต้องใช้มือ
เปรี้ยวๆเลย ใช้ช้อนเนาะ หมึก นี่ พี่น้อง ลูกโดดอีกแล้ว
ปลาหมึก
นี่อะไร ใช่ ปลาอะไร
ปลา
ปลา
ปลาร้า
ตอน
คน
นะ ยุบ
ยุบ
เยอะ ปิดปากด้วย มารยาท
กิน กิน
บอกท่านผู้ชมก่อน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
อย่าเพิ่ง ปิดท้ายด้วยคำนี้นะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เราจะให้ความนี้กันนะจ๊ะ
นู่นไว้นู่น สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย